เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดูคลิปเลย คลิปที่จะไปเปิด เมนูซ่า
ไม่ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีไม่มีเมนูซ่านะ
เห็นมีคนไปที่ เปิดประเดิมนึกว่าเหมือนจะมีเหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไร ก็แค่โฮเวิร์ธรรมดา
ใช่ ใช่โฮเวอร์ธรรมดาเท่านั้น มันจะต้องไปเปิดไอ้ตรงไอ้อัฒจันทร์นั้นก่อนนะ
อ๋ออย่างน้อยที่นี่ก็อาบน้ำได้ มันแหลกๆเลยไม่รู้
โอเคต้องขึ้นไปไปข้างบนนู่นอ่ะ
โอ้ดีพี
บนอัฒจันทร์นู่นเลย
จัดจัน ไม่ เขา nerf ลองไอ้ jump pack แล้วเหรอ ลอง jump pack อะทำไมมัน มันมันไม่ได้ดีเท่าเท่าเดิมเลย ก่อนนี่คือ jump pack นี่ jump สูงมากเลย ทำไมอะทำไมกันเนี่ย เออ เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง ไปเอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า jetpack ดีกว่า Water would be good.
มามามาข้างบนนี่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงไปเปลี่ยน
นี่
backpack ก่อน
อ้าว นึกว่าขนมาด้วย
ไม่ไม่ได้ไอ้นี่ไง มัน ว่าใช้มาตลอด แล้วมันไม่เคยต้องใช้ jetpack เลย ไป
Restroom.
กดปุ่ม
อุ้ยตอนไฟติดนี้ไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่ได้อัดคลิปไป เนี่ยไฟติดละ เย้
ไปตะโกนเยวๆบนบนอัฒจันทร์อ่ะ มันจะติดเองอ่ะ
ใช่ เอามาติดครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียว
ซะงั้น
เอาไม่บอกก็นึกว่าจะไอ้นี่ ไม่บอกว่าอัดคลิปไปอยู่ จะได้ให้ทำเองเลย
ไม่เราจะให้นายทำนี่แหละ มันมันต้องกดปุ่มก่อนนะกดปุ่ม
ก็ไม่เห็นต้องกด <laughs> จำได้ว่าไอ้คลิปชาร์กูดมันก็บอกเองว่าให้ให้มาให้มาเชียร์ไอ้เยลๆก่อนที่อัศจรรย์
มีปุ่มตรงนี้อันนึงนี่ ปุ่มที่สามอยู่ตรง รูปปั้นข้างล่าง ตรงนี้ตรงนี้
Anti-World มันไม่ใช่ Anti-World ด้วยซ้ำอะแต่มันทำตัวเหมือน Anti-World มากเลย
นี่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 เห็นเห็นอยู่แวบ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 เดี๋ยวนะ แวบแวบอยู่
อะไร
เจอละเจอละ เดี๋ยว มันแวบแวบอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
แป๊บๆนี่คือไม่ไม่ใช่ว่ากินน้ำไอ้ไอ้น้ำนี่นะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นแบบว่านี่นี่นี่ได้ละได้ละ เอ๊ะ กดไปละ
อ่า อ่า
เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งก่อนอีกอันหนึ่งอยู่ด้านล่างนี่เลย
ล่างนี่ ล่างไหน
เนี่ยล่างเนี่ยไอ้ที่มันมีน้ำตกเนี่ยไหลออกมา ล่างที่มันมีน้ำตกไหลออกมานั่นอ่ะ เฮ้ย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  โอ้ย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 เดี๋ยว
อะไรอยู่ไหนอะอ๋อตรงนู้นเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้หรือตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ยนะโอ้โห
เดี๋ยวเรากดให้เราถึงละ
ลองดิ อ่ะล่วงไปแล้วเรียบร้อย
นั่น นี่นี่นี่ไอ้ตรงนี้มันมีสัญลักษณ์ของ gatekeeper ด้วย ปุ่มล่องหน
โล่อะไรวะ
โอเคกดละ รู้สิบแปดแล้ว
อ่ะครบแล้วอ่ะ
ครบแล้ว ปาไปที่ ไปที่ไอ้ประตูที่ล็อกไว้ได้ละ
Hydro Plant แล้วมันผ่าน reactor ได้เลยเหรอ อ่ะ หน้าไปเอา
เอาเดี๋ยวนะมีมีอะไรที่ยังไม่เสร็จ นายมันไม่ครบแสดงว่าเรานับไม่ครบ ไอเนี่ยไอตัวที่อยู่ตรงเสาเนี่ย
จริงเหรอ เสาไหน
นี่ไงนี่นี่นี่
เอา
อันน่าจะตัวสุดท้ายจริงๆล่ะ
เอา อ่ะเรียบร้อยโคสแนปเฮียแคปอินเฮ้ย
แสดงว่าเรานับเรานับแบบว่านับพลาด นับเกินอ่ะ ตีนี้นี่นี่ได้ละ เหมือนจะวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคนที่ถูกแช่เป็นหิน
อะไรอะ แว็กแท็บเล็ต โอ้โคนเอ้ยไม่ใช่ช่อรอเร็ว
อ่ะเก็บให้หมดเลย
แปด อ่านกอีกตัวหนึ่งตัวที่สิบเก้า เฉยเลย อ่า นู่นช่อมะกอก แสดงว่าตามหลักแล้วน่าจะยัง แต่มันก็ไม่น่าได้นะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มัน กล่องของไอ้ตัวผีเปรตนะ
อ่ากลับ ไม่มีอะไรแล้วกลับ
อันนี้ก็ โทรทัศน์โฮเวอร์อันนี้ก็ เสร็จ เสร็จแล้ว แต่ว่าสงสัยคือที่มันมีไอ้ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ชุดเกตอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วก็กลายเป็นหิน
ทำไม มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกมันมันต้องเกิดอย่างตรงนี้แล้วก็มานู่นนี่นั่นแต่ประเด็นคือ
ใช่
เอ้ย
แล้วก็มันเป็นมันเป็น Homeworld ได้ไงมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะมีอะไรมาก
มันทองคำ Homeworld มันเป็นอะไรที่แบบ มีทำไมอ่ะ คือเข้าใจว่ามันต้องแบบอะไรเอ้ยหมา มันต้องมีอะไรแบบเอ่อสักอย่างแน่นอนนะที่แบบอะไรเงี้ยแต่มัน มันจั่วหัวมาขนาดนี้แล้วมัน ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ เข้าใจว่าจะขายเป็น ดี แอล ซี อะแต่ประเด็นคือแบบมันมันไม่น่าสนใจอะ มันไม่ใช่อะไรแบบ Challenge Tower อะไรกันอะ ถ้าอันนั้นมันน่าจะโอเคกว่าไหนที่แบบ
ไอ้ตรงด้านล่างน้ำตกนี้เห็นเห็นว่ามันมีเฮลิคอปเตอร์ของพวกออเดอร์ตกอยู่
เออ อ๋อมันก็ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอ้าวเฮ้ย Weather Report หาย
เกิดอะไรขึ้น
เอ่อ ที่ฐานเกิดปรากฏการณ์น้ำแข็ง
โอ้เดี๋ยวไปจับจับไอ้กระสืออะจับกระสืออ่ากลับที่ฐาน เดี๋ยวไปจับกระสือที่ฐานก่อน
อ่ะงั้นก็อ่ะงั้นก็เร็วๆแล้วกันเพราะยังไม่เห็นเจอเลย กระสือ อ่ะจริงๆอยากมีคนที่จะเป็นกระสือมากกว่าที่จะเป็นไอ้เนี่ย อะไรมา มามารุนมาลอนไฟ อ้าวแข็งไปแล้ว ความเอาเย็น แค่นี้เอ่อ วุฒไม่ใช่ โอเค ไม่ต้องห่วงฉันห่วง ห่วงไอ้ไอ้ people hopium ชาว ชาวครึ่งชีวิตดีกว่า
โอเคมีไอติม
วัน
มีไอติมอยู
เมื่อวาน
่
อะไร
เอาจับกระสือ
อะไรวะ กระสือมาแล้ว
มายัง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไร เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งอันนี้เลย
งั้นก็เร็วๆแล้วกัน
นายนายจ้องนายจ้องไปก่อนเดี๋ยวมันก็มาอีกนายหรือไม่นายก็กินไอ้นั่นไป
กินอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะ
อะไรอะ ไอ้นั่นอะ
ไอ้นั่นก็ไอ้นะไอ้เกแยบเออ
ฮะกินกินกินทำไม กินเพื่ออะไร
กินแล้วมันจะเรียกมาได้ เรียกไอ้ตัวกระสือได้
อยู่ไหนเนี่ย ไลแยกเลเซน อ่าได้ ลา ไม่ใช่ ไม่ใช่ คืออะไร Dark Essence ไม่ใช่ Dark Essence E S เออใช่เอาไอ้นี่มาปลูกยัง เอาไอ้นั่นปลูกยัง ถามเพื่อความชัวร์ เห็ดกับไอเนี่ยเห็ดกับเอ่อ
เอาอะไรเหรอ
Shadow Berry อ่ะ
เอาใช่เอาเบอร์รี่ มาปลูกละในเห็ดนี่ยังนะ
ไม่ไม่ลองอ่ะเออเนี่ยตั้งไว้แล้วอันหนึ่งอ่ะอยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่แถวเนี้ย ตั้งไว้อันหนึ่งอ่ะ อย่าบอกว่า reroll ไปแล้วอะ rollback อ่ะอย่าบอกว่าโล
นี่อยู่ตรงเนี่ยหน้าเราเนี่ยเห็ดอะ
นี่ไงเออเอา mushroom cannot go without trained water nearby เอ่อ trained อ๋อ ต้องไป <laughs> ต้องไปวางล่าง มันต้องการน้ำธรรมชาติไม่งั้นมันไม่โต
อันไหนน้ำตรงน้ำพุเหรอ
เออไอ trained water ไอพวกไอพวกน้ำชลา อ่ะวางไว้แล้ว cannot go in direct light อ้าว โอ้เหลืองมากจริงเว้ย ใครก็ได้เอาไฟออกทีดิ ไม่โตในแสงโดยตรง แล้วโตไงเนี่ย
มันโตยังไงกัน เราเอาวางไว้ก็ไม่รู้ว่าจะให้มันโตยังไง
มันบอกว่ามันไม่ โอ้ยชิบหายพายุ พายุ พายุ ไม่ต้องการแสง ใช่ ไม่ต้องการแสง แต่ตรงนี้มึงมืดสุดแล้วนะ เออ ไปอยู่ เอาไปอยู่ในห้องน้ำแม่งเลย
จงมาจงมา
ตรงไหนมันมีน้ำอีกวะ
จะปลูกเห็ดทั้งทีก็เรื่องมากเหลือเกินนะ
อือฮึ เอ่อ ไปหาที่มืดๆแล้วก็ เอ่อ หาถัง มีถังเหลืองไหม
ทางเหลืองอันไหน
ถังเหลือ ถัง ถังเหลือๆ ถังเปล่าอ่ะ
ก็ นี่นี่นี่เออถังในนี้ ถังใน water เอา
อ่ะ
เทน้ำออกเลยก็ได้ใช่เอาถังเปล่า
ได้แบบหนึ่ง จะได้ลอง experiment expecto patronum
เดี๋ยวเราถอดชุดกันหนาวออก ดูซิว่ามันจะมาไหม
ลองดูก็ได้
ถ้ามันไม่มา เรากินเยอะแยะตั้งเยอะแล้วนะ
I can't go on.
โอเค
Too
หนาวละหนาวละ
cold.
โอ้
เฮ้ยนี่ไงจับได้แล้ว
อ่า นี่ไง ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แผลด้วย
ดีนะที่เวอร์ชันนี้มันสามารถที่จะสร้างไอศครีมได้ เรียบร้อย
อืม ร้อย
เรียบร้อยสองตัวเลย
จบนะ เฮ้ย
I have to go right away.
Frozen Essence เก็บไปแล้ว โอเค